แล้วอยู่พุ่นประจำ
ต้องถามนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะสวัสดีท่านผู้ชมสุผู้สุคน
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงเนาะค่ะที่แม่รัตดาเพิ่นไปเอาเลขมาที่ว่าเลขพระธุดงค์มื้อนั้นเอามาผิดพลาดเนาะมื้อนั้น เพิ่นให้มาเอียงก็ศูนย์ห้าสามบ่เจมื้อนั้น
ค่ะศูนย์ห้าสาม
จังใดมาบอกหมู่อันสามห้าสามเพิ่นว่า
<laughs>
บอกผิดแม่มื้อนั้นเลยโอ้ยเสียดาย เอฟ ซี
อืม
ขอโทษได้หลายบาทมื้อนี้มาฟังตัวจริงเสียงจริงเอาโลดซะละเนาะ
อืมแต่ว่างวดวังหันเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อืม
ก็เลยบ่เข้า
คือว่าเขาถือหลายจนได้ไปเฮ็ดอิหยังก็ไปซื้อเรือนบ่ซื้อที่บ่
ไปซื้อรถออกรถใหม่
ป้า
มันได้หลาย
โอ้
ได้หลายอีหลีสองงวดสามงวดเรียงกันงวดวังหันเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
โอ้ ย คือบ่บอกแหน่พอได้ค่าน้ำชานำแหน่เนาะ
<laughs> เอาไว้งวดหน้าเอาไว้
ปาด
โอ้เขาได้จนได้ออกรถพุ่นน่ะเฮา
งวดหน้า
จนได้ออกรถเลยเปล่ะครับนี่
เฮานำโตเพิ่งพ้อ
ได้ทำบ้านใหม่ด้วยนั่นแหละคนที่ได้เยอะๆ
ปาด
อื
โอ
ม้อันบ่พ้อกันจักเที่ยเนาะเฮาก็พ้อ
บ่ได้พ้อกันแล้ว
จน
มื้อนั้นให้ให้ข้อมูลมาอันศูนย์ห้าสามแม่รัฐเพิ่นมาบอกผิดมื้อนั้นเพิ่นบอกสามห้าสามอ่ะ
นั่นแหละคนบอกนะ
ไผน้าตุ้ยนี่บ่
นั่นแหละ ตุย
โอ้ตาตุ้ยมาบอกเพิ่นถามต่อเนาะมื้อนี้มาตรงๆโลด
<laughs> อืม อืม
จั่งสิแม่น
เขา จนเขาได้สร้างบ้านเลยบอกครับ
อืม
ซื้อรถใหม่
ป๊าด
ซื้อรถใหม่เพราะว่าคันเก่ามันมันเก่าแล้ว
อืม
มีตังค์แล้วก็ไปเพิ่มคันใหม่
โอ
เงินสด้ด้วยซื้อ
แม่เพ็งนี่เป็นญาติ
เป็นญาติ
เขาเขาเขาจะส่งมาให้แม่เพ็งใช่ไหมครับ
เออเขาจะส่งมาให้
โอ
แต่ละงวดเนี่ยเขาจะส่งมาไม่ได้แปลเองเป็น
อืม้ งวด
ก็
ญาติที่ส่งมาส่งคลิปมาก็ญาตินั่นแหละส่งมาให้
โอ
อื้ ม
แม่เพ็งก็จะเอาลงที่ช่องของแม่เพ็งเนาะในแอปสีฟ้าเนาะ
อืม
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ
ช่องชื่ออะไรเนาะ
แม่เพ็งนรินทร์ค่ะ
แม่เพ็งนลินทร์อืม
โอ้สิลงช่องเจ้าของไว้อยู่
โอ้
แม่เพ็งนรินทร์ว่าซั่นพี่น้อง
อืม
แต่ว่าก็เพิ่งเจอคันแม่นเจอนี่คือสิได้หลายงวดแล้วนะ
ได้นั่นแล้ว
อืม
พึ่ง
อันถือจนได้ซื้อรถ
ถือจนได้ซื้อรถพู้นแหล้วจนได้รื้อบ้านเฮ็ดใหม่พู้นแหล้วผู้ลางคน <laughs> ได้เงินสดสดเนาะได้เงินเป็นก้อนโอ้ยแต่สะออนนำเขาเจ้าคือหยังเนี่ย
ป๊าด เขาถือ สามตัวหรือสองตัวค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สามตัวสองตัว
สามตัวงวดแรกได้เต็มเต็มหลายอีหลีหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ
อุ้ย
ก็มาล่างอีก
้
เพิ่งเจอได้นี่เนาะ
<laughs>
ตั้งแต่หนึ่งศูนย์ศูนย์มาเลยใช่ไหมครับถูกมา
อืม
เออ
นี่
อื
ตั้งแต่หนึ่งศูนย์ศูนย์น่ะแล้วก็ล่างล่างอีกเขาได้ทั้งบนทั้งล่างอีกมันก็
ม อืม
สามงวด
งวดนี้เขาเอามาให้ไป
แต่งวดที่แล้วยังยังไม่ได้งวดที่แล้วไม่ได้ส่งก็เลยไม่เข้าเรียกไม่เข้าก็เลย
เขาไม่ได้ส่งงวดที่แล้ว
ไม่ได้ส่ง
งวดนี้เขาสิส่งให้อยู่ได้เนาะถามเอาในเด้อ
โน่นแหละ เขาบอกว่าสิ้นเดือนสิ้นเดือนแต่งวดที่จะมาถึงนี่
อืม
มันอยู่ระยองแต่ไม่อยากเอามามันยังไงล่ะกลัวมันไม่เข้า
อ๋อ
ลองเบิ่งก็ได้จ้ะ
รองวดใหม่ แต่ก็ลองดู
เอางวด งวดงวดนี้งวดนี้เขาจะส่งมาให้ไหมครับ
อืม
ทรง
แต่ว่าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเพราะว่ามัน
ไม่ได้ทำสถานที่เดิม
ไม่ได้ทำสถานที่เดิม
โอ้ เขาไปเอาหม้องใหม่ แต่ว่าสิส่งอยู่
ไปเอาที่ใหม่ แต่ตรงตรงที่เดิมนี่มันดังเกิน
โอ้ <laughs> เพิ่นย้านเพิ่นได้ย้ายไปเฮ็ดหม้องใหม่ <laughs> ก็สิแม่นคือเก่า
<laughs> เลยมันย่าน ย่านเจ้ามือเขา
อยากจะมือ
ล่ะ เออ ก็สิแม่นคือเก่าหั้น
<laughs>
โอ
ล่ะ
อื้
เอามาฝาก
มก็สิ
เอฟ ซี แหน่เด้
เอาก็สิคือเก่านั่นล่ะเพิ่นบอกว่าให้ลูกหลานรวยรวยนำกันเบิดซุคนว่าซั่นเพิ่นว่า
อ อืม พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้อง
อืม
เป็นขันน้ำมนต์เหรอครับนะเพลงหรือว่านั่งทรง
ไม่ นั่งทรงคนที่เข้าทรงนั้นจะบอกมาเลย บอกมาเป็นนิ้วมือเลยนะ
อืม เป็นนิ้วมือแบบใด เขาสิยกนิ้วเลยติ
ยกนิ้วเลย งวดที่แล้วนั่น
อืม
งวดที่ถูกกันห้าศูนย์นี่ทำอย่างนี้
อืม ทำยังไง
ทำอย่างนี้ แล้วก็ฟ้อนลำขึ้นอย่างนี้ฟ้อนลำขึ้นมาอย่างนี้
โอ้
แล้วทีนี้ก็เอาเอาห้านี่ลง แล้วก็มาทำอย่างนี้
อืม อ
ทำอยู่เงี้ย
ืม
แล้วก็เลื่อยไป
ถูกเสย
ถูกไม่ได้บอกเป็นตัวนะ
อ
แต่ทีนี้เขาก็ถามกันว่าได้ตัวไหนตัวไหน
ื ม
ก็เป็นเสียงเดียวกันหมด
ห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์
โอ
อืม
้
เด็กเขาบอกว่าเด็กน้อยอนุบาลไม่ซื้อไม่ถูก มันก็เท่ากับบอกเลยอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
อืม อ๋อ
มันก็เท่าบอกเป็นตัวนี่แหละ
เออ แม่นอยู่ดอกเขาเจ้า
เออ
ขนาดเด็กอนุบาลยังถึกเนาะ
เพิ่นเข้าทรง
เออ
ก็ส่ำบอกเป็นโตเนาะ เพิ่นยกนิ้วมาเนาะ
ก็ซ้ำบอกเป็นตัวนั่นแหละ
อืม เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเอาอีกอยู่งวดนี้
บองวดนี้เพิ่นเพิ่นลอยอยู่เพิ่นลงระยองอยู่
เอา เอามา
เพิ่นว่ามันดังโพด
ฝากแหน่เด้อ เอฟ ซี พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะ
อืม
อิหยังเกาะชื่อ
ถ้าเกิดเราตามไม่ทันก็สามารถไป
อั่น
แม่เพ็ง
แม่เพ็งนรินทร์บ่
แม่เพ็งนรินทร์เนาะ
เนาะแอปสีฟ้านะคะ
อืม
เอฟ ซี ของเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นประจำ
อืม
มื้อนี้มีโอกาสได้พ้อเนาะค่ะ
มาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะ
จ้า
มาเล่าให้ฟัง
เลยเลยครับเนี่ยเนาะอยากบอกเนาะ
<laughs> มาเล่าให้ฟัง
เออ
อืม
<laughs> สอบ
ตอนแรกผมว่าจะไปหาที่บ้านหลายวันแล้ว
อืม
<laughs>
อืมเกี่ยวกับแนวทางเนี่ยครับว่าแม่นจังเลยครับผม
อืมแม่นนะตัวเดียวเนาะไม่ได้บอกด้วย
อืม
เอาแค่ทำมือก็
เอออั่น
ใครซื้อก็ถูกบุตรเว้นแต่เด็กน้อยอนุบาลนั่นเราไม่ถูก
เฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งอีกแหน่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดมือแบบใดเกาะงวดน่ะ
ทำอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้แล้วก็ยกห้านิ้วอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เออ อื
อื
ม
ม
ทำอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เลขเลย
อืมก็อย่างนี้ ก็
อืม
อืม
นอนคว่ำลง
อื
ก็แค่นี้
ม แค่นี้เนาะ
ครับ
อืม แป๊บเดียวเอง
อืม ก็เป็น แสดงว่าเป็นเลขร่างทรง
เหล็กล่างส่ง
เลขร่างทรงพี่น้อง พิมพ์ว่ารอไว้
ครับ
ส่งมาแน่นอนล่ะงวดนี้ เพียงแต่ว่ารอซื่อๆเนาะ
รอ
รอเพิ่นเฮ็ด
รอก่อนค่ะ
ให้แม่นหลายจนได้ย้ายไปเฮ็ดหม้องใหม่
<laughs> แม่น
คือบ่ให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ลานพญานาคแหน่นี่ ไผมาเอาก็ถูกได
<laughs> ก็เพิ่นก็อยากย้าย
เออ
ย้ายหม้องใหม่ เพราะว่ามันดังคักโพด
อืม
ผู้ใหญ่เด็กน้อยก็มาก็ไผก็ซื้อตัวเดียวกัน ซื้อตัวเดียวกัน มันเลยดังโพด
อ
โอื
เพิ่นก็เลย
ม
้
ย้าน เจ้ามือก็มานั่งฟังพร้อมเนาะเจ้ามือมาจากพู้นน่ะ
เออ
สกลสว่างพู้นน่ะ
เขาท่า เขาท่าล็อกก่อนเลย
<laughs>
ท่าล็อกเลข
เอ
โอ
อ
ท่าล็อกเล้ขนั่นแหล้ว
เออ คักคักอีหลี
โอ้มาเจอตัว
เออ จังบ่ได้เพี้ยนเนาะมื้อนั้นเสียดาย
เป็นๆเลยครับผม อืม
เอฟ ซี รอตั้งหลาย อันน้าตุ้ยเอามาบอกผิด
เออมาบอกอะไรนี่สามห้าสามอะไรไม่รู้
สาม ที่จริงมันบ่แม่นบ่จ้ะ
บ่แม่น
มันเป็นหยังเหรอ
บอกห้าศู ศูนย์ห้าสามแต่
มันได้ออกห้าศูนย์งวดนั้น
เออ
เพิ่นมาบอกเพี้ยนเด้มันบอกสามต่อพุ่นเนาะ
<laughs> โอ
เพิ่นก็มาบอกแม่รัฐแม่รัฐก็มา
้ยเนาะ
หู
ออกช่องอีก
หูไม่ได้ยินหูเพี้ยน
หูเพิ่นบ่ดี <laughs> โอ้ย
<laughs>
เอฟ ซี ตามหลายหลายเลยงวดนั้น เพียงแต่ว่า
ครับ
เออ
ผิดพลาดทางเทคนิคพี่น้อง เอาตัวจริงเสียงจริงฮู้แล้วบาดนี้
โอ้
ว่าเป็นผู้ใดเนาะบ้านอยู่ไสเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิตามให้เด้อค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เด้อ
ค่
ผม
ก่อนอื่นให้พิมพ์ว่ารอซะก่อน
ะ
เพราะว่าคนรอหลายก็สิได้ตามไว้เนาะ
พิมพ์รอไว้ แมนครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ตามแม่เพ็งนลินเนี่ยแหละครับผม
ใช่ ค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะอืมแม่เพ็งงวดนี้แม่เพ็งฝันบ้างไหมครับผม
<chuckles>
ฝันดีบ่
ยัง ยังเลย
ยังไม่ฝันเลย
ฝันเด้
ไม่ฝันเลย ถ้าฝันก็กลัวมันไม่แม่นไง
โอ
เออ
ก็รอ้ให้ใกล้ ๆ วันก่อน
รอรอเลข
ครับ
อืม รอรอเลขที่จะ
เลขลับดีกว่าเออ
มาก่อน
ครับ
อืม
สี่พิมพ์รอไว้
กลัวมันไม่เข้าไง
เนาะอืม
ค่ะ เพิ่นมั่นใจเลขอัน
อืม เพราะว่า
แม่ล่างบ่ฮึ
แม่ล่าง
แม่ล่างเนาะไม่ใช่พระธุดงค์
อืม
ไม่ใช่พระธุดงค์ใช่ไหมครับ
เนาะ
ไม่ แม่ล่าง
แม่ล่างโอ้
โอ
้
เพิ่นฟังมาผิดเพิ่นว่าเลขพระเลขพระเพิ่นว่ามื้อนั้น
โอ้ย
ไม่ใช่เลขพระ
เพิ่นมาเว้าสู่ฟังอืม
โอ้เป็นเป็นเลขแม่ล่างทรงนะครับ
เป็นเลขแม่ร่างทรง
อืม
ครับผม
ค่ะ
ทรงให้ดูแล้วก็ยกมือให้ดูเฉย ๆแค่นี้ก็จบ
อื มยามเขาเจ้าถือเขาเจ้าก็ทำบุญนำจั่งซี้เนาะ
อืม
ค่ะ
เขาเจ้าก็ทำบุญนำแม่ล่างค่าครูค่าค่าย
ค่าครูค่าค่ายเพิ่นนั่นล่ะ
คันแม่นถือมีโชคมีลาภก็ฝากเจ๊เพ็งนี่ล่ะ
แม่เพ่งแม่เพ่ง
นรินทร์บ่แม่เพ็งนรินทร์แม่เพ็ญนรินทร์เนาะ
แม่เพ็งนรินทร์
ครับผม
ค่ะก็ เอฟ ซี พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะเนาะหมานๆปังๆเด้อ
ครับผม พิมพ์รอไว้นะครับ
หมาน ๆทุกคนค่
ขอบคุณหลายๆ
คร
ะ
ค่ะ
ับขอบคุณแม่เพ็งครับ